มังงะเรื่องพ่อของฉันเป็นเทพสงครามที่แข็งแกร่งที่สุดตอนที่ 15 รู้แบบนี้แล้วนายกลัวฉันหรือยัง แต่ให้นายทำตัวเป็นฮีโร่ก็ไร้ประโยชน์อยู่ดี เว้นแต่นายจะขอให้ภรรยาของนายคุกเข่าลงบนพื้นขอร้องฉันและมานอนกับฉันหนึ่งคืน ฉันจะให้ลูกสาวของนายเรียนที่นี่ต่อไป ถ้าไม่ตกลงเราก็ไม่มีอะไรต้องพูดกันอีกต่อไป ปากเก่งจริงๆ โอ้ย แกคิดว่าแกเป็นใคร แกกล้าเตะฉันงั้นเหรอ รอก่อนเถอะ ฉันจะตัดมือของแก เดี๋ยวฉันจะแสดงให้แกได้เห็นว่าฉันเป็นใคร หยางเทียน หือ อาจารย์ใหญ่ช่วยผมด้วย ไอ้บ้า ใครให้อำนาจแกใช้อำนาจเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว แกไม่คู่ควรกับการศึกษาเลย แกกล้าดูถูกภรรยาคุณหลินงั้นเหรอ อาจารย์ใหญ่ แต่นี่ ตอนนี้ฉันขอบอกให้แกรู้ว่าแกถูกไล่ออกอย่างเป็นทางการแล้ว ฉันจะไม่ยอมซวยเพราะแกเด็ดขาด หลังจากนี้เมืองบินไห่แห่งนี้จะไม่มีที่ให้แกอยู่ ไอ้เวรนี่ ข้าอยากตายก็ตายคนเดียวอย่าลากฉันเข้าไปยุ่งด้วย หรือว่าผู้ชายคนนี้จะเป็นคนใหญ่คนโต นี่มันอะไรกัน รีบไปขอโทษคุณหลินซะ ฉันเจอเรื่องแย่ๆแบบนี้เพราะแก คุณหลิน ผมเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้มากครับ ผมสัญญาว่าจะแก้ปัญหาทันที และจะไม่มีวันปล่อยให้เรื่องนี้หลุดออกไปเด็ดขาด มันไม่มีประโยชน์เพียงแค่พูดถึงเรื่องนี้ คุณสามารถทำมันได้ด้วยตัวเอง ยังไม่รีบทำอีก แกยังหวังว่าจะมีคนช่วยแกได้อยู่อีกหรอ คุณหลิน ผมผิดไปแล้ว ก่อนหน้านี้ผมอารมณ์ร้อนเกินไป ได้โปรดปล่อยผมไปเถอะ ผมมีครอบครัวต้องดูแล ได้โปรดยกโทษให้ผมด้วย แกคิดงั้นจริงหรอ ไม่ใช่ว่าแกคิดว่าแกรวยและมีอำนาจและสามารถจัดการคนอื่นได้ตามต้องการหรอกหรอ หลังจากนี้ไปต่อให้แกมีเงินก็ใช้ไม่ได้ มีบ้านก็กลับไม่ได้ จะหนีออกทะเลก็ทำไม่ได้ หรือต่อให้แกตายก็ทำไม่ได้ แกทำได้อย่างเดียวคือมีชีวิตอย่างทรมานเท่านั้น คนแบบนี้สมควรได้รับโทษ สำหรับลูกสาวของคุณ คุณหลินสบายใจได้ ผมสัญญาว่าเธอจะได้รับการศึกษาที่ดีที่สุด โชคดีที่นายกรัฐมนตรีโทรมาทันเวลา ไม่อย่างนั้นฉันคงถูกฆ่าไปแล้วแน่ๆ นี่คุณดูแลโรงเรียนยังไงให้มีขยะใช้อำนาจในทางที่ผิด กำจัดขยะพวกนี้ซะ ถ้าไม่สามารถทำให้คุณหลินใจเย็นลงได้ รับรองคุณงานเข้าแน่นอน ครับครับ หลังจากนี้ก็ดูคนให้มันดีกว่านี้และอย่าให้เกิดเรื่องแบบในวันนี้ขึ้นอีก แล้วก็อย่าเปิดเผยเรื่องเกี่ยวกับฉัน ครับคุณหลิน ผมไม่ปากโป้งแน่นอน พวกเบื้องบนจะมีใครรู้ไหมว่าฉันตื่นแล้วเพราะฉันลงดาบกับตระกูลชุนก่อนหน้านี้ แต่ข่าวเก่ายังหาไม่เจอ ดูเหมือนปิดข่าวได้ดี ทำไมความโชคร้ายทั้งหมดตกบนหัวของฉัน พี่สาวไม่ใช่ว่าพี่ต้องไปบริษัทแล้วหรอ ทำไมถึงยังอยู่ตรงนี้ โรงเรียนอนุบาลเฮติต้องการเงิน1 ล้านเพื่อให้ชินเอ๋อเรียนต่อ ฉันเลยต้องหาโรงเรียนอื่น แต่ก็ถูกพวกเขาปฏิเสธทั้งหมด ฉันกลัวว่าหยางเทียนจะอยู่เบื้องหลังพวกเขา ฉันคิดว่าเขารังแกเราเพราะไม่มีเงินและไม่มีสถานะ ถ้าพี่กับชุนหยางเข้ากันได้ก่อนหน้านี้ เขาจะต้องกลับมาขอร้องเราแทน อย่าพูดถึงตระกูลชุนต่อหน้าฉันอีก จากนี้ไปฉันจะไม่มีวันยุ่งเกี่ยวกับพวกเขาอีก อีกอย่างฉันได้ยินจากแม่ว่ามีคนลึกลับกำลังไล่ตามพี่และช่วยพี่แก้ปัญหากับตระกูลชุน พี่ไม่ลองให้เขามาช่วยดูล่ะ อย่าฟังเรื่องไร้สาระที่แม่พูดเลย ฉันไม่ได้เห็นหน้าเขาด้วยซ้ำ และที่ฉันได้รับการช่วยเหลืออาจจะเพราะฉันน่าสงสาร หลังจากนี้ไม่ต้องพูดเรื่องนี้อีกแล้วนะ พี่สาวฉันดื้อจริงๆ แยกทางกับขยะพิการแล้วไปหาคนที่แข็งแกร่งก็สิ้นเรื่องแล้วแท้ๆ ฉันเข้าใจพี่ก็ใช้เวลาคิดหาวิธี ฉันขอตัวก่อน พอดีมีนัดไปช้อปปิ้ง ไปก่อนนะ บ๊ายบาย ใครโทรหาฉันในเวลานี้กันนะ ที่16คุณชุนเกิดอะไรขึ้นกับคุณ เจียงชินหยา เยนี่เรียกฉันมาเพื่อต้องการจะเยาะเย้ยฉันหรอ มีอะไรจะพูดก็รีบพูดมา ฉันเจ็บแผลอยู่ ทำไมคุณถึงต้องอารมณ์เสียด้วย ฉันมาที่นี่เพื่อเตือนคุณว่าตอนนี้พี่สาวของฉันฮอตมาก ถ้าคุณไม่ลงทุนให้มาก ฉันคิดว่าคุณจะไม่มีโอกาสเลย เจียงชินหยา เธอต้องการให้ฉันถูกฆ่าหรือไง ฉันได้ยินแม่บอกว่าชุนหยานมาขอโทษพี่ของฉันทุกๆอย่าง มันก็ควรกลับมาไม่ใช่หรอ มันอันตรายต่อคุณหรอ ฉันต้องการช่วยคุณจริงๆ คุณคือพี่เขยที่ดีที่สุดของฉัน เจียงชินหยาดูไม่ต่างจากเจียงชินหยูมากเท่าไหร่ ถ้าตั้งใจกับเจียงชินหยา ตอนนี้ฉันคงได้มันมาแล้ว ฮึ ช่วยฉัน แล้วฉันต้องขอบคุณเธอใช่ไหม ก็ถ้าคุณชุนยอมแพ้ ฉันก็คงไม่มีอะไรต้องช่วยเหลืออีกแล้ว ลาก่อน ฉันรู้สึกว่าชุนหยานน่ากลัวนิดหน่อย ตระกูลเจียง ฉันจะค่อยๆกำจัดพวกแกไปทีละนิด นี่ฉันมีงานดีๆให้พวกแกทำ ไม่ต้องห่วง งานนี้ง่ายมากๆ ทำไมหยูชุนหยานถึงยอมแพ้เรื่องพี่สาวของฉันกันนะ เหมือนว่าจะซื้อกระเป๋าใหม่ได้อีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้น โอ้ ลูกไก่ตัวนี้ดูเหมือนจะมาตรงเวลา และคุณชุนบอกว่างานนี้ง่ายและดี วันนี้เรานี่โชคดีจริงๆ เจอสาวสวยๆแบบนี้ เราใช้ทางลัดเพื่อไปตัดหน้าเธอกันเถอะ วันนี้ฉันต้องมีช่วงเวลาดีๆ นี่ สาวน้อย มาคนเดียวเหรอ คุณต้องการจะทำอะไร ต้องการทำอะไรงั้นเหรอ ของมันแน่อยู่แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า นายท่านคุณจะช่วยเธอไหมคะ ช่วย แต่ฉันต้องสั่งสอนบทเรียนให้เธอด้วย ถึงแม้เจียงชินหยาจะทำทุกอย่างเพื่อเงิน แต่เธอก็ยังเป็นครอบครัวของชินเยว่ คุณจะปล่อยฉันไปไหม ฮึ ฉันมีเงินจะให้คุณหมดเลย ขอแค่ปล่อยฉันไป ฉันก็อยากจะรับไว้ แต่ขอโทษด้วย นี่เป็นงานของคุณชุนสั่งมา ฉันไม่สามารถถอยกลับได้เพียงเพราะเงิน คุณชุน คือชุนหยานเหรอ เห็นได้ชัดว่าฉันกำลังช่วยเขา ทำไมเขาถึงทำกับฉันแบบนี้ ไม่ ปล่อยฉันนะ ช่วยด้วย ต่อให้เธอร้องตะโกนเท่าไหร่ ก็ไม่มีใครสามารถช่วยเธอได้ ไม่นะ ได้โปรด ไม่ต้องกลัวน้องสาว พี่จะอ่อนโยนกับเธอ วาย โอ๊ย อา ไม่เป็นอะไรใช่ไหม คุณมาช่วยฉันเหรอ นายท่านของฉันฝากคำพูดมาให้เธอว่าอย่ามายุ่งเกี่ยวกับงานพี่สาวของเธออีก หลังจากนี้ หรือครั้งต่อไปที่ฉันกลับมา ฉันจะไม่ได้มาช่วยแน่นอน ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร แล้วนายท่านที่เธอกำลังพูดถึงคือใคร ตอนที่ 17 เมื่อตอนพี่สาวของฉันถูกชุนหยานบังคับ เธอคงสิ้นหวังมาก ฉันคิดผิดจริงๆ พี่คะ ฉันขอโทษ นายท่านทำได้ทุกอย่าง ฉันหวังว่าเธอจะเรียนรู้ได้สักนิดในครั้งนี้ ยังไงก็ตาม นายท่าน อีกสักพักจะมีงานเลี้ยงปินไห่ พวกเบื้องบนคงได้ยินข่าวลือและไม่สามารถอดทนได้ ท่านจะไปเข้าร่วมงานไหมคะ ไม่จำเป็นต้องไปเข้าร่วม งานเลี้ยงปินไห่ งานเล็กเกินไป ฉันกลัวว่ามันไม่สามารถรับรองฉันได้ ค่ะ คุณชายครับ เราพบอันธพาลสองคนตายภายในซอยครับ อะไรนะ ตายหมด ตายหมดทั้งสองคนเลยเหรอ ตระกูลเจียง อย่าคิดว่ามันจบเพียงเท่านี้ การแสดงของจริงยังไม่ทันได้เริ่ม ทำตามแผนต่อไป ครับ เจียงชินเยว่ ฉันมีวิธีเล่นกับเธอแล้ว คุณหลิว ผมชื่อเสี่ยวชุน ผมมีของดีๆสองอย่างมาแนะนำให้คุณ คุณสนใจไหม ชุนหยาน เราคุยกันแล้วไม่ใช่หรอ ว่านายจะไม่เข้ามาให้ฉันเห็นหน้าอีกหลังจากวันนั้น ชินเยว่ เธอเข้าใจผิดแล้ว ฉันแค่รู้สึกว่าเงินชดเชยที่เธอได้มันยังน้อยไป ฉันมาที่นี่เพื่อชดเชยให้เธอ เป็นอย่างนั้นเองเหรอ คุณชุนนี่เป็นสุภาพบุรุษจริงๆ เขาใจดีแปลกๆ นี่เป็นสิ่งจำเป็น ยังไงก็ตาม คุณรู้จักงานเลี้ยงปินไห่ที่จะจัดในอีกครึ่งเดือนใช่ไหม งานเลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในปินไห่ ใครจะไม่รู้ งานเลี้ยงปินไห่ คุณชุนพาพวกเราไปได้ใช่ไหม แม้แต่ตระกูลชุนของฉันก็ไม่มีสิทธิ์เข้าร่วม นับประสาอะไรจะพาคุณไปที่นั่นได้ แต่ว่า ฉันจะแนะนำเพื่อนให้คุณรู้จัก บางทีเขาอาจจะพาเข้าไปได้ ไม่จำเป็น ฉันไม่สนใจเรื่องพวกนี้ เดี๋ยวก่อนชินเยว่ นี่เป็นโอกาสที่ดี คุณชุนเต็มใจต้องการหาเพื่อนเท่านั้น และไม่ต้องขอให้ลูกทำอะไร ตราบใดที่เจียงชินเยว่ตอบตกลง พี่น้องคู่นี้ก็จะตกเป็นของคุณหลิว และคุณสมบัติเข้างานเลี้ยงปิ่นไห่ก็ตกเป็นของฉันอย่างแน่นอน หม่าม้า หนูกำลังจะพาป๊าป๊าออกไปรับอากาศข้างนอก ทำไมมารผจญต้องออกมาขัดขวางฉันอีกแล้ว ฉันพูดจบแล้ว ถ้างั้นขอตัวไปก่อน ส่วนเรื่องนี้เธอจะตัดสินใจยังไงก็ขึ้นอยู่กับเธอ ชินเยว่เรียกชินหยามาถามเกี่ยวกับงานเลี้ยงปินไห่ นี่เป็นโอกาสของเราและแม้แต่ตระกูลหลักก็ไม่มีสิทธิ์เข้าร่วม แม่คะ หนูคิดว่าคุณชุนทำไม่ถูกต้อง เมื่อวานนี้พวกเขาบอกว่าทุกอย่างถูกจัดโดยคุณชุน ไร้สาระ เพื่อชดเชยให้กับพี่สาวของลูก คุณชุนเขาไม่เพียงแต่ให้เงินมากกว่า1 ล้านหยวน แต่ยังหาวิธีให้ตระกูลเราเข้าร่วมงานเลี้ยงปิ่นไห่ได้อีกด้วย ข้อเสนอดีๆแบบนี้ทำไมเราไม่รับไว้ นี่เกิดอะไรขึ้นกับลูก เมื่อวานนี้ลูกยังคิดว่ามีคนใส่ร้ายคุณชุน มันก็ใช่ แต่มันสายเกินไปแล้วที่ชุนหยานจะเข้าใกล้พี่สาวของฉัน แต่ฉันไม่ได้ยุ่งกับใครทั้งนั้น อ๋อ เมื่อวานคุณปู่โทรมาบอกว่าขอให้หนูกลับไปบ้านหลักวันนี้ คุณพ่อเหรอ เวลาแบบนี้ เขาต้องการทำอะไรกันนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่สนใจเราตั้งแต่สองสามปีก่อนแล้วไม่ใช่เหรอ อาจจะเป็นเพราะงานเลี้ยงปินไห่ และการปล่อยให้ลูกกลับไปจะมีประโยชน์อะไร หนูไม่รู้ แต่หนูควรกลับไปให้เร็วที่สุด บ้านหลักตระกูลเจียง อีกครึ่งเดือนก็จะถึงงานเลี้ยงปินไห่ ตระกูลเจียงของเรายังไม่ได้รับเชิญเลย แม้ว่าธุรกิจของตระกูลเจียงของเราจะดีขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่สุดท้ายก็ยังไม่เพียงพอ เป็นธรรมดาถ้าไม่เข้าตาคนใหญ่คนโตเหล่านั้น แต่ถ้ามีใครสักคนสามารถผลักดันตระกูลเจียงของเราได้ เราก็อาจจะไต่ได้สูงกว่านี้ ยิ่งไปกว่านั้นตระกูลเจียงยังมีโอกาสในตอนนี้ นายมองมาที่ฉันทำไม ชินเยว่ แม้ว่าปู่จะไม่รบกวนครอบครัวของหลานในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่หลานก็ยังไม่มีอะไรจะเสียใช่ไหม
สำหรับวันนี้ก็จบลงไปที่เรียบร้อย ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาจนจบนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ ขอบคุณครับ